ความสัมพันธ์ระหว่างอากาศร้อนกับการไม่แข็งตัว วันนี้นะครับผมได้เอารถไปบำรุงตามรอบ สิ่งที่เห็นก็คือว่าอุณหภูมิในสถานที่ทำงานแห่งนี้นะครับ ค่อนข้างร้อนนะครับผมซึ่งถ้าทำงานติดพันอยู่นะครับ แล้วก็ลืมที่จะดื่มน้ำให้ได้ทุกๆ ชั่วโมงนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าน้ำนะครับจะระเหยออกทางผิวหนังนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อสมดุลน้ำในเลือดลดลงนะครับ ผมก็เกิดภาวะเลือดข้นนะครับ จึงเป็นภาพที่ชัดเจนมากที่ในปัจจุบันนะครับทำไมคนที่อายุนะครับต่ำกว่า 40 เริ่มมีอาการแข็งตัวนะครับ ไม่เต็มที่นะครับ แม้ไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับทำไมถึงมีอาการนี้ก็เพราะสาเหตุนี้แหละครับ ก็คืออาจจะทำงานในกลางแจ้งหรือทำงานในสถานที่ที่ค่อนข้างร้อนนะครับผมซึ่งนะครับถ้านะครับยังไม่มีอาการนี้นะครับ แต่ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมการดื่มน้ำให้ได้ทุกชั่วโมงนะครับ ช่วยได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีอาการนี้แล้วนะครับ คือเข้าสู่โหมดภาวะเลือดข้นไปแล้วนะครับ แนะนำว่านะครับให้นะครับลองทำความสะอาดเลือดนะครับสักครั้งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดให้ปอยแนะนำก็คือว่าในส่วนของปอยนะครับ ตอนนี้ถือว่าราคาค่อนข้างโอเคคือ 3,870 บาท แล้วก็ทาน 1 เดือนนะครับ ผมแล้วก็เว้นไปเลยนะครับ 6 เดือนถึง 1 ปีค่อยกลับมาทานใหม่นะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดสนใจนะครับ สามารถทักหาปอยได้นะครับผม สวัสดีครับ